สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ เดี๋ยวมื้อนี้ FarmerBoy มาเฉลิมพงษ์ฟาร์มครับ กะว่าสิมาไอ เก็บเอายอดมันอ่ามันเทศล่ะครับ เด็ดเอายอดมันเทศไปปลูกอันอยู่เฉลิมเอ้ยโทษโทษทีครับไปปลูกอยู่ฉวีวรรณฟาร์ม เดี๋ยวไป ย่างไปเบิ่งอัน ในสวนกันครับว่ามีหยังแหน่ไปครับ กะนี่ครับ ยายเพิ่นกำลังอันเด็ดบักพริกไปขายอยู่ขายตลาดแลงนี่แหละครับ บักพริกกระดกคักครับพอได้ พอได้ขายอยู่มันก็เกินกินแล้วล่ะครับ หลายต้นอยู่ อันนี้ก็ ไอ้บักพริกนี่ปลูกไว้ใต้โคนต้นแอปเปิลนะครับ ตอนนี้ต้นแอปเปิลก็ ใหญ่พอสมควรแล้ว อันนี้ว่าท่านพอปีอยู่ด้วยครับ บักแอปเปิลนี่ ใหญ่เบิดแล้ว อันนี้ก็เป็นแถว แอปเปิลทั้งแถวครับ ก็เดี๋ยวพายางเรื่อยๆไปเบิ้งไอ้ ยอดมันที่จะมาเอาครับ อันนี้ก็ พริกทั้งนั้นเลยครับปลูกไว้ใต้โคนต้นแอปเปิล นี่ครับต้นแอปเปิลใหญ่เบิดแล้ว เดี๋ยวยางลัดแถวมันไป ก็นี่ต้นแอปเปิลใหญ่นะครับ ต้นนี้ใหญ่แล้ว ประมาณ เท่าใดแล้วล่ะ ประมาณน่าจะเกือบสองปีแล้วล่ะครับ ปีกว่าๆ กำลังจะสองปี ก็ต้นใหญ่แล้ว ถ้าเบิ่งก่อนครับสามสี่ห้าปีไปห้าหน้าหนาวมันสิออกหมากบ่บ่รู้คือกันครับ อันนี้เป็นอะโวคาโดครับ แถวนี้อะโวคาโด อันนี้หมากแข้ง ก็พอได้กินได้ขายอยู่ครับบ่หลายเท่าใด นี่ครับ ยางลัดมา แถวนี้ก็ อันนี้ผักหวานนะครับ ผักหวานป่า อันนี้เด็ด เด็ดใบมันไว้ ลิใบมันออกครับ ให้มันแตกยอดไหม อ่า นี่แหละครับ ไอ้ยอดมันเทศมันหวานญี่ปุ่น ที่จะมาเอามื้อนี้ ก็เดี๋ยวช่วงเช้ามื้อนี้ก็สิเด็ดเอายอดมันไปครับ แล้วก็ช่วงบ่ายสิได้ไปปลูกอยู่อันฉวีวรรณฟาร์ม แถวพุ่นก็จะเป็นไอ้น้อยหนาเพชรปากช่องนะครับ ไอ้ผมเคยไอ้ถ่ายลงไว้แล้ว ตอนนี้ก็ กำลังไอ้ติดดอกออกผลอยู่ครับ เดี๋ยว อีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์จังมาเบิ่งกันอีกเที่ย ก็เดี๋ยว ขอตัวเริ่มมาเด็ดเอา ยอดมันเทศก่อนนะครับ เดี๋ยวมันสิสวยก่อน ครับ เดี๋ยวจะมากลับมาพบกันใหม่ครับ กะนี่แหละครับ เริ่มมาตัดเอายอดมันเทศแล้ว ก็เอา นี่เด้อครับ ใส่ที่เอา กะ นับจากยอดมากกับประมาณคืบกว่าครับ คืบมือผู้ใหญ่สองคืบครับ ก็เนี่ยครับ ส่วนที่เป็น ตามันที่หากมันจะออกใหม่เนี่ยครับ เดี๋ยวหากมันก็จะแทงออกใหม่ตามจุดจังสิ อันนี้คือเราเอาไปเสียบได้เลยครับ ไปเสียบลงดินไว้มันก็จะ เกิดจังสิแหละครับ ยาวพูนปลูกไปฮอดพูนครับ ก็นี่ตาเพิ่นตัดมาเข่งหนึ่งแล้ว ก็เดี๋ยวสิเอาใส่กระสอบปุ๋ยไป ขนไปฉวีวรรณฟาร์มครับ เพื่อที่จะไปปลูกอยู่พุ่น ครับ คือจังจังสิ มันก็จะมีหาก ออกมาหากซุ่มนี่แหละครับ อนาคตมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นหัวมัน เดี๋ยวขอตัวเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาพบกันใหม่ครับ ครับ ก็เดี๋ยว พอดี ช่วงนี้ก็ ไอ มาตัดเอายอดมันเทศเนาะ อันนี้ซุ่มนี่มันเป็นพันธุ์มันแครอทว่าซั่นเดี๋ยว มาควัดเบิงหัวมันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวหัวมันกลับไปกินน้ำครับ มาเบิงกันครับ หัวนี่มันเป็น โอ้ยไอ้มันเป็นพันธุ์อย่างก็พันธุ์พื้นบ้าน
โอ้มันพันใหญ่นี่นะ
สีแดง ก็เอานี่แหละ
เอานี่เลย
เอา ครับเอา อันนี้มันเป็น เนื้อสีเหลือง ถือหัวมันดิ
ไม่ถูก
นี่แหละครับ ได้มาแล้ว สับบ่นั่น บ่สับแม่นบ่ข้างทั้งนึงอะ
มันเป็น
ได้มาแล้วครับ โอ้ เงานี้มีอะไรบ่
โอ้อันนี้อันนี้สับ
นั่น ดึงขึ้นมาเลย ขาดซ้ำก้นเอา
เนี่ยมันมีต้องหลายหัว
กันนั่นแหละก็เอา ถอนขึ้น มันบ่ตายหรอก มันเกิดใหม่คือเก่า นี่ครับก็ ถอนรากถอนโคนมันเลย เอาไปให้เบิด ซับ
เดี๋ยวปิด
เบิดแล้วแม่นบ่
แล้ว
โอ้เงานี่ได้โอ้กำลังเป็นตะกินพอดีครับกำลังงาม ปัญหาคือที่ย้ายอันไปฉวีวรรณฟาร์มกับพอจังสีล่ะครับดินนี่มันเป็นแบบดินเหนียวมันเอายากอ่ะเอาเงานี้เดี๋ยวหมองฉวีวรรณฟาร์มมันเป็นดินทรายครับเอาง่ายกว่านี้หลายครับแค่ถอนกันนาจะขึ้นแล้วครับ
อยู่ตรงไหน
นั่นแหละจักหัวนับเบิ่งดู
สาม
เพราะว่าจากนี่มันหนึ่งสองสามประมาณสามหัวได้อยู่ครับนั่นสามหัวอีหลีครับ
โอ้มันเอาเราถึงเลยเอาไป
ก็FarmerBoy ก็ใส่แรงงานผู้หญิงไงครับบ่เป็นหยังดอกให้ออกกำลังกายเนี่ยโอเคครับมีแต่หัวงามๆพอดีเลยครับ
อึดอึด
แต่มันควรสิน้อยกว่านี้จักหน่อยผิวมันก็ยังบ่ทันเสียหายอะไรครับโอเคเก็บใส่ถังเลย <laughs> ใส่พร้อมครับเป็นไงครับสองเงา
ต้องแถวนั้นเล็กๆนะมันถึงจะอร่อย
สองเงาก็พอกินแล้ว
อันนี้มันใหญ่
เอามามันตัวมันหัวพอดีหัวบางงาม
กาดนี่แหละครับพี่น้องกาดได้ทั้งยอดได้ทั้งหัวเอามันทุกอย่างแหละครับก็เดี๋ยวยังมาพบกันใหม่นะครับครับพี่น้องกะตอนนี้ก็เก็บอันยอดมันได้พ่อแล้วเด้อครับพ่อนี่หมายถึงไอ้ได้สองสอบทำนี่แหละครับเอาสอบมาแค่สองสอบก็เดี๋ยวไปลองปลูกเบิ่งก่อนครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับ
จะใช้ตอนปลูก
การนี้ครับอันได้สองสอบเด้อครับยอดอันมันเทศมันหวานเนี่ย
วันนี้พูด
ก็เดี๋ยวอัน
การปลูก
วิดีโอนี่วิดีโอมาเก็บเอายอดมันเทศนี่ก็คงสิได้พอซ้ำนี่ก่อนนะครับเดี๋ยววิดีโอต่อไปก็เดี๋ยวFarmerBoyที่เอาไปปลูกอยู่ฉวีวรรณฟาร์มแล้วเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกเที่ยนึงครับสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ